In Pranburi they rise with pride, Prachuap Khiri Khan waves collide.
ไปไหนกันนะครับ
เราจะไปรับตัว secret
เฮ้ย นี่เราบูบูปะเนี่ย
ตัว secret นะฮะยิ่งกว่าลาบูบูอีกคนนี้
ต้องบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้
ใช่ มีคนเดียวในโลกนะครับ ก็กำลังเดินทางไปปราณบุรีนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะพาไปดูสนามแบล็คเพิร์ลเนาะก่อนการแข่งขันกับการท่าเรือ1วัน
ครับ
เราจะพาผู้ชมไปรับตัว secret อย่างที่เราบอกไปแล้วก็ จะพาไปรับประทานอาหารไปคาเฟ่นะครับ
เขาว่าร้านนี้เด็ด
ที่ปราณบุรีที่เขาบอกมาว่าร้านเด็ดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราไปดูว่าเราจะไปรับใครใกล้ถึงยังบนเนี่ย
โอ้อีกพอสมควร
And endless tears, chasing dreams across the years. With every move, sharp and swift, they give the crowd a glorious gift. Black Pearl United, they
ก็นะนี่คือรังของนักรบโจรสลัดนะครับ
แล้วใครเขากางเต็นท์นอนนะ
ไหนอะ
นู่น
มีเหรอไม่ใช่เล่นในใครอ๋อลาบน้องเฮง
ห้องไหน
คือเรามาตามหาตัว secret ตัวนี้ยังไม่เจอ
ใช่ครับ
เขาหายไปไหนอ่ะ
เพราะว่ามีอยู่อเมซอน
แล้วบอกจะไปคาเฟ่
คาเฟ่อเมซอนเนี่ย
เนี่ยที่พัก
ที่พักดีมากครับ เนี่ยครับ แล้วตอนนี้เราก็เจอตัว secret แล้วนะ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเพื่อน ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่ต้องรีบ
นี่ไงตัว secret สวัสดีครับ
เราเจอกันแล้วครับคอสตารินยาเรานัดกันที่คาเฟ่นะ
จะพาไปไหนวันนี้พาไปไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมจะพาไปคาเฟ่ครับที่ปราณบุรีครับ
ดูกระเป๋าก่อน
ไป
กระเป๋าเขา secret ป่ะดูเขาปิดด้วย <laughs> เขาปิดของคุณเฉย
เราจะไปที่ไหน
บ้านไร่
บ้านไร่คาเฟ่นะครับ
ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ดีในย่านปราณบุรี
ปะ ก็มีอาหารมีกาแฟ
ใช่ครับ
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ
ล่าสุดเมื่อกี้เราไปรับมาคุยกับบาซิน คุยว่าไงพี่
คือ
ไทยคำอังกฤษ
ธนาทิพย์เนี่ยนอนกับคอสเตรเลีย คอสเตรเลียถามว่าไปไหนอะภาษาอังกฤษ
You where you go ถาม
ตอบว่า
ปอนถามว่า I go ถ่าย
go ถ่ายวิดีโอ คอสเตรเลียโอเค good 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 เป็นไงบ้างครับ กลับมาอยู่แบล็คเพิร์ลในรอบที่2
ก็ดีครับ ก็เปลี่ยนแปลงทีมเกือบหมดนะครับ ทั้งโค้ชทั้งนักเตะบราซิลนักเตะไทย
ถนนหมายเลข
เยอะมากครับปีนี้ก็ต้อง
ปรับตัวยากไหม
ใช่ครับ ปรับตัวต้องทุกคนต้องปรับตัวใหม่ครับกับโค้ชใหม่ระบบใหม่ครับผม
มีสนามฟุตซอลด้วย
ใช่ เดี๋ยวให้ธนาทิพย์ลงไปวอร์มก่อน
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
บ้านไร่ปราณบุรี ซึ่งทางเข้ามาเนี่ย ไม่คิดว่าจะมี
นี่นะครับ
ไม่มี
นี่ครับเป็นเสื้อชุดแข่งรุ่นใหม่ครับของปีนี้ผ้านุ่มสบายครับ มี5สีครับ
นี่
นี่ครับ
ขายเก่งซะด้วย
ใครสนใจก็ติดตามได้ที่เพจ IMANE ครับ หรือเพจสโมสรแบล็คเพิร์ลก็ได้ครับ
ยา ยักษ์ผู้จัดการทีมต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
มันคือ
นี่ signature ครับ
ไอ้นี่สับปะรด
เป็นที่ signature ของร้านเลยนะ
ชื่ออะไรนะเนี่ย
ข้าวผัด
ข้าวผัดบ้านไร่ปราณบุรีครับ นี่ครับเป็น signature ของทางนี้นะครับ
เพราะว่า เขาบอกอบในสับปะรดมาเลยฮะ
นี่ครับสับปะรดแจมก็เหมือนข้าวผัดแล้วสับปะรดอะ
ไอ้กะมอกเหรอ
น้ำสับปะรดผัด
มีตำเส้นเล็กด้วยนะ
เราไป
คาเฟ่ดิ
คาเฟ่ครับ
ไปที่นึงดิกินกาแฟดิ
ไปครับจัดไป
ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านคาเฟ่ที่คะแนนรีวิวเยอะมากนะครับ คะแนนรีวิวเต็ม 5 นะใน Google Map ซึ่งมีน้อยที่จะมีร้านที่จะรีวิวคะแนนแบบนี้ครับ เราก็เลือกที่จะให้พาไปเที่ยวในสิ่งที่ไม่ใช่ทะเลอ่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ป่าเนี่ยก็คือใครก็เอ้ยไปเที่ยวทะเล ไม่เราอยู่ในป่า
ซึ่งที่เที่ยวธรรมชาติเยอะมากนะครับ
ครับ ร้านที่บอกว่ารีวิว 5.0 ดู
เสียงห่านบางร้านมีห่านด้วย
ชื่อร้าน
เหยี่ยว
Bird Channel นะครับ
เหยี่ยว
ใช่
มีนกด้วย
น่าจะนกเยอะก็เลยตั้งชื่อร้าน Bird
ใช่ฮะอเมโกน่า
นี่ครับอเมริกาโน่มะพร้าวครับ
อันนี้ล่ะของกูกิน
และเดี๋ยวเราฝากนี่เลยเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์นี่เลย
ไม่ นี่ก็มะพร้าวเหมือนกันแหละฝากประชาสัมพันธ์ด้วย
ขออนุญาตเดี๋ยวผมมันมีฟุตซอลที่หนองตาแต้มอะครับ
ที่ไหนนะ
หนองตาแต้ม
ได้เลยแต่อเมริโกน่าแล้ว
ของปราณบุรีครับ พอดีเขาเพิ่งมาเตะพรุ่งนี้เผื่อพี่ว่างเชิญเรียนเชิญด้วยนะครับ
ฝากแจกด้วยนะพี่ครับ
ใช่พี่ครับ
รบกวนหน่อยนะครับ
นี่เล่นมาด้วยกันตั้งแต่ตอนไหน
ธุรกิจบัณฑิตผมบอกตั้งแต่เด็กด้วย
เด็ก
แต่เด็ก
อายุอะไหร
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
3ได้ครับ
ครับ
34
ใช่ เล่นบอลพลาสติกที่โรงเรียนมัธยมอ่ะแล้วนี่มัธยมอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอยู่คนละมอนะ ตอนนั้นปอนอยู่ม.3 ผมอยู่ม.2 ฟรีเลย
ใช่ครับ
บัตรอันนี้เข้าฟรีเลย6 โมงครับ
พรุ่งนี้จะ6 โมง
แข่งฮะ
พรุ่งนี้เจอท่าเรือผู้ใหญ่นะครับพรุ่งนี้ นี่ครับตอนนี้เราอยู่เบิร์ดคาเฟ่ครับ นี่ครับเหยี่ยวแฮร์ริสครับ
แฮร์ริสถูกกฎหมายครับอันนี้
เดี๋ยวน้องเหยี่ยวจะไปเชียร์พรุ่งนี้ ให้น้องเหยี่ยวจิ้มซิว่าท่าเรือหรือแบล็คเพร์ล กาแฟเนี่ยจะให้น้องจิ้มซิว่าน้องจะจิ้มทีมอะไร
นี่ที่เบิร์ดคาเฟ่ครับนี่พี่เจ้าของร้าน
นี่พี่เจ้าของ
เบิร์ดชาแนลครับ
ก็ใครฝากผ่านมาทางนี้ก็คือฝากด้วยฮะกะเพราเชิงเขา ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
เบิร์ดชาแนลเบิร์ดชาแนล
อยู่แถวน้ำห้วยครับเส้นไปลงปากน้ำปานครับ
ใกล้ๆกับปากน้ำปาน
ครับก็ใครมาก็แวะมาได้ครับผม กาแฟอร่อยครับ
อร่อยไอติมอร่อย
สุดยอดครับนี่ครับ
มีเหยี่ยวให้เล่นด้วยฮะ
มีเหยี่ยวมีนกแก้วมาคอ
มีนกแก้วมาคอนะครับหลังร้าน
วันนี้เราก็
เข้าสู่ไอเมเนสสเตเดียมนะครับ
ใช่ครับเลี้ยวเข้ามาแล้วฮะ
ตรงข้ามวัดหนองตาแต้มนะครับ
ใช่ครับไปยูเทิร์น
ยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา
ครับเลยปั๊มปตทมา
ประมาณ 5 กิโล
เมื่อกี้ยัง4อยู่เลย
5ดิ 5
5นะ
4ถึง5 กิโลแล้ว ประมาณนั้น
คนละครึ่งทางคนละครึ่งทาง
นั่นแหละ
อันนี้เราก็เนี่ยเข้ามาในสนามแล้ว
นี่เตรียมสนามอยู่นะครับสวัสดีครับพี่โย่ง
สวัสดีครับผม นี่ดูการจัดสนาม
ก็ป้ายใหม่นะป้ายหลังประตูฮะ
ก่อนอื่นถอดรองเท้าก่อน
แล้วก็ กลับขอพรพระเจ้าหน่อย
นี่ เรือ ที่บอกว่าเรือโจรสลัด
สวยเสื้อ ก็มีวางขายในสนามพรุ่งนี้ใครสนใจมีครับ
มีไหม ต้องบอกว่าผ้าเนี่ย
มาซื้อได้
ยอด
ก็วันนี้เราก็พาไปหลายที่เนาะ สนุกสนานกันไป
ทางกินข้าวที่บ้านไร่
บ้านไร่
ไปต่อด้วยเบิร์ดค่ะเบิร์ดชาแนล
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟที่เราฝากโบชัวร์นะครับให้ถ่ายก็พรุ่งนี้
ถูกต้อง
18 นาฬิกานะครับพับแบ็คเพอร์เจอกับการท่าเรือก็เราติดตามได้นะครับ
ครับ
ถ่ายทอดสดทาง True
True Vision Now
Now ก็ดูลิงก์ถ่ายทอดสดได้ตามเพจต่างๆนะครับ
ครับ6 โมงเย็นใช่ไหม
6 โมงเย็นขอบคุณธนทิพย์แสงสังนะครับที่
ขอบคุณมาก
ไปเที่ยวกับเราวันนี้นะครับ
ครับ เป็นไปได้ว่า อาจจะเจอเขาอีกเร็วๆนี้
ที่ไหน
อยู่ไหน
ครับก็พรุ่งนี้ครับฝากเชียร์ด้วยครับผม
โอเคสวัสดีครับ สวยจริง จบสวยมากครับสนาม
บรรยากาศคือแบบ
เฮ้ยลืมบอกเอ้ยถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าได้
ลืมหาสปอนเซอร์
เนี่ยจบเลยเนี่ยสปอนเซอร์เข้าได้ครับ